สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด รัฐบาลดีแต่พูดภาค2จับตาดูจะทำตามที่สัญญาได้หรือไม่ กระจายเงินเยียวยา 5,000 บาทอย่างทั่วถึงเป็นธรรม และไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง หลังจากพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมออกมากล่าวขอโทษประชาชนหลังผิดพลาดเรื่องการสื่อสารว่ามีเงินจ่าย 5,000 บาทจากงบกลางปี 63 เพียงเดือนเดียวเท่านั้นกระทั่งสื่อสำนักต่างๆพาดหัวข่าวทำชาวบ้านตกใจขวัญผวาสั่นสะเทือนไปทั้งประเทศขณะที่โลกโซเชียลโหมกระหน่ำโจมตีจนยอดทวิตเตอร์พุ่ง 600,000 ทวีตขึ้นเป็นอันดับหนึ่งว่า #รัฐบาลสต.เมื่อวันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมาจนบิ๊กตู่ต้องออกมาแก้ลำวันถัดมายืนยันอย่างชายชาติทหารว่ามีเงินจ่ายค่าเยียวยา 3 เดือนโดยอาศัยอำนาจฝ่ายบริหารผ่านพรก.เงินกู้จำนวน 1 ล้านล้านบาทจ่ายในเดือนที่ 2 และ 3 แต่งานนี้คนที่ปวดขมับแบบสุดๆคงหนีไม่พ้นนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีและนายอุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเจ้าของโปรเจกต์จ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาทผ่านเว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน.com หลังจากตกความละเอียดไม่สื่อสารทำความเข้าใจกับนายกรัฐมนตรีให้ดีกระทั่งมาตรการนี้สะดุดในแง่ความเชื่อมั่นจากประชาชนและต้องมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่กู้ศรัทธาอีกครั้ง สำหรับร่างพรก.เงินกู้1ล้านล้านบาทหลังครม.เห็นชอบต้องดูว่าจะประกาศในราชกิจจานุเบกษาในวันใด จากนั้นรัฐบาลโดยฝ่ายบริหารจะมีอำนาจไปกู้เงินจากสถาบันการเงินต่างๆว่ามีที่ใดให้กู้ได้บ้างในสถานการณ์เกิดวิกฤตเศรษฐกิจลามไปทั่วโลกเพื่อให้ทันจ่ายงวดที่2และ3คือในเดือนพฤษภาคมและมิถุนายนบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนให้สำเร็จภายใต้กระแสความห่วงใยคงจะไม่ไปกู้เงินกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF นอกจากหาเงินกู้แล้วสิ่งที่ต้องสร้างความเชื่อมั่นประการต่อมาคือการจ่ายเงินประชาชนต้องทั่วถึงและไม่เกิดปัญหาความเหลื่อมล้ำเพราะมิเช่นนั้นก็ไม่ต่างไปจากในอดีตที่เคยมีรัฐบาลดีแต่พูดหรือสัญญาแล้วทำไม่ได้จึงได้แต่หวังว่าสถานการณ์ตอนนี้จะไม่ซ้ำรอยเดิมจนทำให้กลายเป็นรัฐบาลดีแต่พูดภาค2 ดังนั้นทีมเศรษฐกิจผ่านกระทรวงการคลังในฐานะผู้รับผิดชอบมาตรการนี้โดยตรงจำเป็นจะต้องแก้ปัญหาให้ตรงจุดหรือเกาให้ถูกที่คันโดยใช้โอกาสเปิดให้ประชาชนอุทธรณ์สิทธิ์รับเงินเยียวยา 5,000 บาทในวันที่ 20 เมษายนนี้แก้ไขจุดอ่อนเดิมให้สำเร็จมิใช่ปิดประตูใส่ชาวบ้านที่ร้องเรียนที่กระทรวงการคลังหลังไม่พอใจที่ตกสำรวจจากปัญญาประดิษฐ์หรือระบบ AI ด้วยการถูกเขี่ยรายชื่อทิ้งพร้อมกับข้อกล่าวหาว่าเลือกปฏิบัติอย่างไม่เท่าเทียมไม่นับหลังจากนี้จะเกิดความวุ่นวายตามมาอีกหรือไม่หลังรัฐบาลจะจ่ายเงินให้เกษตรกรอีก 17 ล้านคนและนักเรียนนักศึกษาอีกด้วยว่าจะยังมีใครตกสำรวจอีกหรือไม่รวมทั้งตาสีตาสาที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือลงทะเบียนไม่เป็นจะถือว่าเสียสิทธิ์หรือไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้นายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมเขายื่นเรื่องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินขอให้ตรวจสอบโครงการเงินเยียวยา 5,000 บาทว่ากระทรวงการคลังเลือกปฏิบัติขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่และทำข้อมูลเท็จที่จะทำให้ประชาชนเสียสิทธิ์หรือไม่ เท่านั้นไม่พอยังถูกฝ่ายค้านโหนดิสเครดิตใครติดหล่มความน่าเชื่อถือเป็นศูนย์โดยนายจิรายุ ห่วงทรัพย์สสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยกล่าวว่ารัฐบาลกลับไปกลับมาตอนแรกบอกให้3เดือนเดี๋ยวขยับเป็น6เดือนแล้วกลับมาเหลือ3เดือนอีกตอนนี้จะมาให้แค่เหลือ1เดือนก่อนแล้วไปรอพรก.เงินกู้ซึ่งมันไม่เกี่ยวกันมันอยู่ที่ความใจถึงและเจตนาดีรักประชาชนของรัฐบาลมากแค่ไหนขอให้รัฐบาลอย่าทำให้ฝันหน้าแล้งของชาวบ้านดับสลายจนเสียน้ำตาไม่มีจะไหลอีกเลยเพราะผิดหวังมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วอย่าทำลายประชาชนด้วยวิธีการแบบนี้อีกสสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยกล่าว แต่ที่เจ็บใจกว่าคือการชิงจังหวะทางการเมืองบนความไม่แน่นอนและผิดพลาดของรัฐบาลเองผ่านนางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจประธานมูลนิธิไทยซัมมิตพัฒนามารดาของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ลงพื้นที่บางพลีจังหวัดสมุทรปราการนำข้าวสารพร้อมด้วยหน้ากากอนามัยเฟสชิลด์และเงินช่วยเหลือครอบครัวละ 2,000 บาทให้ชาวบ้านประมาณ 500 ครอบครัวรวมเป็นเงินกว่า 1,200,000 บาทช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 งานนี้ได้เสียงเชียร์จากคนที่กำลังเดือดร้อนไปเต็มๆโดยไม่ต้องรอการจ่ายเงินเยียวยาของรัฐบาลจำนวน 5,000 บาทแม้จะมีเสียงครหา แอบช่วยฐานเสียงทางการเมืองของพรรคลูกชายหรือไม่ก็ตามแต่ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยขณะที่นายธนกร วังบุญคงชนะโฆษกพรรคพลังประชารัฐและเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังออกมายืนยันกรณีจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาทว่ารัฐบาลไม่ได้กลับไปกลับมาและขอความกรุณานายจิรายุอย่าพยายามบิดเบือนอย่าดราม่าวันนี้รัฐบาลจะทำทุกวิถีทางเพื่อดูแลประชาชนที่เดือดร้อนทุกกลุ่มต้องจับตาหลังจากนี้รัฐบาลโดยกระทรวงการคลังจะทำตามที่สัญญาได้หรือไม่ด้วยการกระจายเงินเยียวยา 5,000 บาทอย่างทั่วถึงเป็นธรรมและไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังปิดช่องสร้างวาทกรรมรัฐบาลดีแต่พูดภาค2ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ